สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่อง YouTube เที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel นะครับ โอเคนะครับ วันนี้มาดูตัว mobile นะครับ ที่มีวิทยุเก่าๆนะครับ วิทยุตัวเก่าเนาะวิทยุตัวเก่านะครับนะครับ สามารถดูจอได้นะพอดีผมกลับหัวมันนะครับ เพราะผมนะครับ เอาสายไม่ได้ไม่ต่อไม่ได้ต่อเสาเสาตัวเนี้ยไปไว้ข้างหลังนะครับ ก็คือเอาข้างหน้าเลยจริงๆผมสามารถจะทำให้ออกข้างหลังได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวชุดสายไฟนะครับ ที่ต่อกับ switching เนาะนะครับ ต่อกับ switching ตัวนี้นะครับ หรือท่านจะไปเสียบกับรถยนต์ก็ได้ เพราะด้านในกล่องนะครับ มีตัว step down สำหรับปรับไฟใช้วิทยุสื่อสารได้แล้วนะครับ ก็คือรับ สิบสอง โวลต์มา ก็แปลงเป็นกำลังไฟของวิทยุสื่อสารนะครับ นี่ตัว mobile นี่ volume ครับ เห็น volume ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นสายไมค์ครับนะครับ อันนี้เป็นวิทยุเก่านะครับ ที่เปลือยเลยนะครับ เปลือยเลยนะครับ แล้วก็ผ่าน step down อ่ะเดี๋ยวให้ดู step down เป็นไงครับเห็นนะนะครับ มีมีไฟอยู่นะครับเห็นนะนะครับ มีกระแสไฟเรียบร้อย ผมต่อเรียบร้อยนะครับนะครับ โอเค ตัวนี้ก็เป็นเสาภายนอกที่ผมต่อนะครับ โอเค นี่คือตัว mobile นะครับ นี่นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ สามารถวางที่บ้านได้ในรถได้นะครับ โอเค ถ้าใครบอกว่ากลับหน้าได้ไหมก็หมุนกลับหน้ามาครับ พอดีว่าผมไม่ได้ต่อสายตรงนี้เพื่อให้บอกข้างหลัง ที่จริงก็คือถ้าท่านบอกว่าเอาต่อสายตรงนี้ได้ไหมไปอยู่หลังได้ครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินสายภายในไปออกข้างหลัง ก็เสาก็ออกข้างหลังนะครับ ข้างหน้าก็เป็น volume นะครับ หน้าจอก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่า ผมบิดให้ดูนะครับ มันบิดได้นะ โอเค อ่า เปิด volume ครับ เปิดเครื่องครับ
สี่รอพยาบาลคันที่สองจากพระนครประเด็น
นี่ครับ โอเค
เจ้าคุณ
กลับมาเหมือนเดิมครับ
รอพยาบาลคันที่สองถนนเจ้าคุณ รอพยาบาลคันที่หกจากพระนครประเด็น
อ่า โอเคนะครับ นี่ครับ อันนี้เสาภายนอกนะใช้ต่อในบ้านก็ใช้ได้
คันที่หกจากพระนครประเด็น
อ่า โอเคนะครับ นี่ครับ ก็คือไมค์มันนะครับ
ที่เจ็ดจากพระนครประเด็น
นี่ครับ โอเค เดี๋ยวผมปรับเป็นช่องธรรมดาบ้าง
แนวอยู่แนวกินนี่ก็สิบ่แตกต่างกันดอกครับผม
นี่ครับ สถานีช่อง
ก็สิกินคือกันนี่ล่ะครับผม
อ่าชมรมบางกอกประเชษกำลังคุยกันอยู่นะครับ
อืมแบบว่ามันเป็นแบบลูกทุ่งเนาะ
โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นช่องทดสอบกับวิทยุของผมบ้าง
อีสานบ้านเรา เฮ็ดไปกินไป
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบกับ handy นะครับ กดคีย์ครับ ทดสอบ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ทดสอบ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเบาปิดพัดลมก่อนนะครับ จะได้ไม่เสียงดัง ทดสอบ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ โอเค เปิด volume ขึ้นหน่อยครับ โอเคนะครับ กดคีย์ครับ ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ โอเคนะครับ มาทดสอบที่ตัว mobile บ้าง นะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ นะครับ mobile ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากจะได้ mobile นะครับ ไม่จิ๋วนะ ก็ตัวประมาณปานกลางนะ มันไม่จิ๋วนะ แต่เป็น mobile ที่ทำขึ้นเองนะครับ นี่ครับ โดยที่เรามีกล่องเก่าอยู่นะครับนะครับเราก็ผ่าหน้า บางคนบอกว่าไม่ผ่าหน้าได้ไหม ผมจะเก็บไว้ข้างในเลย ผมตั้งช่องเดียวก็ได้ครับ ผมก็ปิดเลย ไม่ต้องไม่ต้องเห็นกันเลยนะครับ ข้างในก็มีวิทยุของท่านอยู่นะครับ วิทยุของท่านอยู่หนึ่งเครื่องนะครับ ตัวนะครับสำหรับแปลงไฟให้วิทยุแปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์ให้จ่ายไฟวิทยุนะครับ volume ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ไมค์สายก็ออกตรงนี้นะครับ แล้วก็ไอ้แจ็คสายเนี่ยอาจไว้ข้างหลังก็ได้นะครับ ต่อข้างหลังนะครับ พร้อมสายไฟที่ต่อกับ switching นะครับ นี่ก็ได้เลยประมาณนี้นะใครบอกว่าทำนี้ได้ไหมก็ได้นะครับ ก็ได้นะครับก็ปิดทึบเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องมีก็ปิดทึบก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นรูปวิทยุมี volume นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเอาจอขึ้นมาบางคนบอก ผมไม่ต้องการจอผมใช้ช่องเดียวนะครับ ก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ นี่ครับ mobile ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ เสียงดังฟังชัดเนาะ ด้วยไมค์ตัวนี้นะครับ ก็ผมไม่ตัดต่อสายไมค์เลยนะนี่ครับเดี๋ยวดูครับ นี่ ผมเสียบเข้าตรงนี้เลยนะครับ ผมเสียบเข้าตรงนี้แล้วผมโผล่มาตรงนี้เลยนะครับ ผมไม่ตัดต่อสายด้วยนะ เห็นไหมครับนี่ มีแจ็คเสียบอยู่นะครับ เห็นไหม ตรงนี้นะครับเป็นช่องลำโพงนะครับ ถ้าใครต้องการลำโพงก็เอาลำโพงไว้ข้างนอกได้ชุดหนึ่ง นะครับ เปิดฝาหน้าเฉพาะตรงนี้ก็ได้ หรือไม่มีเลยทึบก็ได้ ไม่ต้องใช้ช่องเดียว แต่ต้องการลำโพงก็เดี๋ยวต่อลำโพงของมันออกมานะครับ หรือจะใช้ลำโพงไมค์นะครับ นี่ครับ ก็เสียบไมค์นอกได้เหมือนกัน นะครับ นี่เลยนะครับ หรือถ้าต้องการบอกว่าถ้าสมมุติว่าผมมีลำโพงผมไม่ใช้ไมค์นอกก็ทำสวิตช์ปิดเปิดได้นะครับนะกดกล่อง mobile นะ mobile นี่ก็คือจากกล่องที่เรามีอยู่แล้วนะครับ วิทยุสื่อสารรุ่นเก่านะครับเปลือยๆนะครับ ก็เราจ่ายไฟตรงเลยนะครับ ใครสนใจก็สั่งมาได้นะครับ อ่าโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ